มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพกัน ฟ้าครึ้ม ฝนตกซุมื้อ ออกจากบ้านอย่าลืมถือคันฮ่ม เสื้อกันฝนติดไม้ติดมือ โตเปียกฝนฟ้าวเช็ดให้แห้ง หาหยูกหายากินกันไข้หวัด ดื่มน้ำอุ่นๆ จักสองสามแก้ว สวมเสื้อผ้าให้อบอุ่นเข้าไว้ ซ่อยได้หลายทางจ้า เอ้า บ่เว้าหลายยายห่าง ช่วงนี้ก็สิเห็นหมอลำหลายวง เริ่มทยอยกันเปิดวงหลายต่อหลายวง บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ระเบียบวาทะศิลป์ บ้านฮักเอบีของบอย ศิริชัยใจเกินร้อย หรือซานเล้าบันเทิงศิลป์ หมอลำนามวิหค บ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ และอีกหลายๆ วง ต่างก็เปิดฤดูกาลหมอลำเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำการแสดงตามคิวงานของเดือนตุลาคม ซึ่งก็เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจ เพราะแต่ละวงก็คิวงานเต็มเดือน ก็เป็นที่น่าชื่นใจแทนหมอลำแต่ละวง ไปทำการแสดงหม่องใดแฟนคลับ FC ให้การต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ขายบัตรขายตั๋วเกลี้ยงตับ ส่วนมาลัยกะล้นคอ พระเอกนางเอกบางคณะมาลัยแทบสิเฮ็ดให้คอหักพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาลัยเทิงใหญ่เทิงเงินหลาย เป็นที่น่ายินดีและน่าชื่นใจนำเพิ่น ถ้าสิเอามาลัยเป็นผลการดำเนินงานสำหรับคนที่เบิ่งหมอลำหลายๆ คน เฮาก็มาเบิ่งผลประกอบการของหมอลำผ่านมาลัยคล้องคอกัน อันว่ามาลัยนี่การันตีได้ว่าไผได้มาลัยจำนวนหลายและใหญ่ นั่นแสดงว่า FC แฟนคลับเพิ่นมักหลายและเป็นขวัญใจแฟนๆ และมีจำนวนหลาย วัดหม่องนี้ แถมไผได้มาลัยปีกนก พ่อเอ้ย แม่เอ้ย มันคือความสำเร็จอย่างสูงยิ่งเชียวละ ว่ากันว่าจำนวนมาลัยปีกนกนี่มีเงินจำนวนบ่ต่ำกว่าเป็นแสน เพิ่นว่าซั้นเด้พี่น้อง ผู้มีความคิดเห็นและความรู้แตกฉานเรื่องมาลัยนี่ มาเม้นเพิ่มเติมแหน่เด้อ เพื่อเป็นวิทยาทานนำแหน่ สำหรับใจของแฟนคลับ พ่อยกแม่ยกของหมอลำวงดังในดวงใจ มาลัยปีกนกนี่ถือเป็นของขวัญล้ำค่าก็ว่าได้เด้พี่น้อง เพราะมาลัยนี่อาจมาจากการรวบรวมเงินจากแฟนคลับหลายหม่องหลายบ่อน ที่รักชื่นชอบศิลปินอย่างเหนียวแน่น พากันรวบรวมเงินมาเพื่อเฮ็ดมาลัยปีกนกให้ศิลปินในดวงใจเพิ่น เพื่อศิลปินอันเป็นที่รัก อีพ่ออีแม่เอ๋ย ยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้ ยายนี่กราบน้ำใจของแฟนคลับเลย เงินแสนสองแสนไปหามาแต่ไสพี่น้อง มันหาง่ายแท้บ่น้อ หาแนวใดจั่งได้ เอามาเฮ็ดมาลัยปีกนกให้พระเอกในดวงใจเพิ่น ปาดติโท ปาดติโท หาคำมาเว้ามากล่าวอ้างบ่ได้เลย แฟนคลับบางคนเพิ่นพอสิมีเงิน เพิ่นพอสิมีทอง เพิ่นก็เอาเงินเจ้าของเอง มีฝีไม้ลายมือในศิลปะพวกนี้ เพิ่นก็ลงมือทำเอง มาลัยปีกนกนี่เด้ ใจอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่าใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใจพาเฮ็ดหยังบายหยังก็สำเร็จดังใจหวัง นี่เองคือใจ ว่ากันว่าเรื่องการได้รับมาลัยปีกนกนี่มีจำนวนเงินมากน้อยบ่เท่ากัน เงินมาแต่ไส เงินบางเทื่อก็มาจากการรวบรวมของแฟนคลับ FC บางเทื่อก็เป็นเงินส่วนโตของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอง เพิ่นก็ฮักเพิ่นก็หลงของเพิ่นเนาะ จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าเงินทุกบาทที่ให้ศิลปินก็เป็นเงินที่ตั้งใจให้ บ่มีไผเดือดร้อนเลย เป็นการเซอร์ไพรส์ให้ศิลปินที่รักที่ชื่นชอบแบบที่ต้องตรึงตราตรึงใจกันไปเลย โอ้ย ยายสะออนพี่น้อง ได้ติดตามแล้วยายขออนุญาตอิจฉาแหน่เด้อ ลูกๆหมอลำทั้งหลาย แล้วก็ขอชื่นชมความสามารถและผลงานด้วยนะจ๊ะ แอบคิดในใจ ยายไปเฮ็ดอิหยังน้อ ยายจั่งสิได้มาลัยปีกนกแบบนี้บ้าง ว่าแล้ว มาพี่น้องมา มาติดตามเบิ่งมาลัยเงินหมื่น มาลัยเงินแสน มาลัยเงินล้านนำยายกันจ้า